เติมน้ำมันก็ต้องผลักหัวจักรขึ้นไปวางไว้บนไม้ค้ำข้างหลัง low กับ high เราต้องเติมให้ถึง high วิธีเติมน้ำมันเทลงไปในอ่างเราดูให้มันถึงขีด high แล้วก็เกินได้นิดหน่อยไม่เป็นไรอ่ะ เท่านี้ได้ในในก่อนหกเดือนอ่ะถ้ามันมันลดลงเราสามารถเติมเติมขึ้นไปได้ถ้ามันลดลดมาถึงขีดนี้ ลูกค้าสามารถเติมขึ้นมาให้มันเท่าเดิมได้ก็ถ้าถึงหกเดือนก็เปลี่ยนได้เลยเติมไปเดือนก่อนหกเดือนก็ต้องเปลี่ยนถ้ามันถึงขีดนี้ปุ๊บน้ำมันเริ่มน้อยแล้วลูกค้าต้องเติมขึ้นมาถึงขีดไฮเหมือนเดิมถ้าไม่เติมปั๊มน่ะจะดูดไม่ขึ้นเย็บได้แต่ปั๊มจะดูดไม่ขึ้นเครื่องก็จะพวกเฟืองพวกเพลาข้างในจะมีปัญหา วิธีถ่ายน้ำมัน ลูกค้าหาภาชนะมาลองขวดน้ำมันหรือขวดอะไรก็ได้ที่มันใส่น้ำมันได้ มันจะมี จุกข้างบนจะตรงกับตรงนี้ที่มีเดือยอยู่เราขวดไปลองอย่างเงี้ยแล้วเราไขน็อตข้างบนไขน็อตจากข้างบน อ่าไขออก น้ำมันก็จะไหลลงในขวดข้างล่างขวดที่เราลองไว้ภาชนะอะไรก็ได้ อ่าพอน้ำมันหมดเราก็ปิด ไขให้แน่น เอาขวดใหม่มาเติม ถ่ายเสร็จก็ต้องเติม เป็นน้ำมันใหม่นะครับไม่ใช่น้ำมันเก่าที่ถ่ายแล้วขึ้นมานะน้ำมันใหม่ ง่ายๆ เอาแค่นี้ก็ได้ กดนี้เป็นรูปไข่ปลาคือเย็บเย็บไม่จำกัดฝีเข็ม เย็บฟรีๆโดยไม่มีกรรไกร โดยไม่ใส่กรรไกรจบงานงัดดึงได้มากรรไกรตัด มีพระเจ้า จะทำงานตอนสุดท้ายนะครับตอนตอนเริ่มต้นจะไม่ทำงานนะ เย็บเปล่าๆใส่กรรไกร จบงานปุ๊บ งัดส้นอันนี้ใส่กรรไกรเข้าไปแล้ว กดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะไม่มีใส่กรรไกร ย้ำด้านบนกดไปหนึ่งครั้งย้ำตอนเริ่มต้น อีกครั้งหนึ่งอ่าคราวนี้ย้ำทั้งเริ่มต้นและย้ำทั้งตอนจบ ย้ำ เราก็วิ่งมา จบงานย้ำ ย้ำตอนจบ ย้ำหัวท้ายตอนจบสองเที่ยวคือย้ำสี่เที่ยวกดลงไปปุ๊บมันจะขึ้นมาอีกสองเที่ยวเป็นสี่ อันนี้ก็ขึ้นมาอีกสองเที่ยวก็เป็นสี่เข็มสี่เที่ยว เย็บตรงเหมือนเดิม การย้ำก็จะหนาขึ้น ย้ำแน่นขึ้นคือย้ำย้ำเยอะกว่าเก่า สี่เที่ยว การ ย้ำหัวท้ายตอนจบสี่ฝีเข็มสี่เที่ยว ความย้ำได้สูงสุดเก้าฝีเข็ม อันนี้ย้ำย้ำได้สูงสุดเก้าฝีเข็ม เก้า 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 เก้าฝีเข็มสองเที่ยว สองเที่ยวไปกลับ ถอยแล้วก็ไปกลับ อันนี้สองเที่ยวเก้าฝีเข็ม สี่เที่ยวเก้าฝีเข็ม ได้ เก้าฝีเข็มสี่เที่ยวนะ เก้าฝีเข็มไปกลับสี่เที่ยว เก้าฝีเข็ม สี่เที่ยวมันก็จะหนาขึ้น กดมันจะเพิ่มมาก่อนนะมันจะเพิ่มปุ๊บมันจะเพิ่มมาก่อนก่อนจะลบกดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะไม่มีเลข เพิ่มมาก่อนเหมือนกันเพิ่มเพิ่มมาก่อน ค่อยลบ อ่ะลบอีกไม่มี ถ้าไม่มีเครื่องหมายย้ำมันก็มันก็ไม่ย้ำ โปรแกรมยกเข็มปักเข็มสอนกดนี้ปุ๊บ อ่าตอนนี้จะเป็นยกเข็มหยุดยกหยุดยกตลอด ยก ยก จะไม่มีปักมีก็ยกก็คือยก อ่าตอนนี้จะปักเข็ม แต่เรางานส้นมันจะจะจะตัด เพราะใช้กรรไกรอยู่ หยุดยังไงก็ปัก สปีดความเร็วขึ้นได้ถึง ห้าพัน กดลูกศรขึ้นลงลูกศรขึ้นก็คือเพิ่มความเร็วเร็วสูงสุด ห้าพัน รอบต่อนาทีแล้วก็ลดลงได้ จะเปิดเปิดครั้งเดียวแต่ถ้าจะปิดไฟก็ต้องกด สามระดับ มันหยุดแค่นี้แล้วก็เลี้ยวใช้ตัวนี้แทน ไม่กล้าเหยียบต่อแล้วคุณจะเอากี่ฝีเข็มมากะเอา เย็บกำหนดฝีเข็มตอนนี้กำหนดฝีเข็มหนึ่งครั้งสิบสองฝีเข็มมันก็จะทำมันครั้งละสิบสองฝีเข็มต่อไปเรื่อยๆไม่ได้ย้ำแล้วไม่ใส่ย้ำก็ได้จะเป็นแบบนี้จะทำงานอย่างนี้อย่างเดียวคือสิบสองฝีเข็มหยุดอย่างนี้อย่างเดียวนี่เราใส่ย้ำ มันก็จะย้ำหัวให้แต่เราไม่ต้องเลขเยอะนี่เราแค่สี่ฝีเข็มเย็บกำหนดฝีเข็มย้ำหัวท้ายสี่ฝีเข็มย้ำด้วยตัดด้วย ย้ำด้วยตัดด้วยนะ บังคับให้ไม่ให้ตัดไม่ได้นะเพราะกรรไกรใส่ไว้อยู่ กดย้ำอย่างเดียวปุ๊บ กรรไกรก็ยังใส่อยู่นะห้าฝีเข็มกดย้ำอย่างเดียว มันจะทำงานเท่านี้ อืมไม่ได้กดคือมันย้ำอย่างเดียว ไปกดย้ำแล้วเข้าป้อนเข้าหน้านี้ก็ได้เลย เข้าฝีเข็มสี่เที่ยว นะ ก็จะยาวขึ้น อืมก็จะ เย็บสี่เหลี่ยมกดปุ่มปุ๊บได้เลยตอนนี้เขาตั้งไว้อยู่สี่เข็มมีย้ำด้วยไม่ไม่เอาย้ำเราก็ลบออกเนี่ยเอาลบออก จะเป็นสี่สี่ฝีเข็มเดียวไม่มีย้ำเราปรับต้องปรับได้ห่างนิดนึงถ้าสีเข็มมันเราปรับเลขน้อยไม่สี่เหลี่ยมมันจะเล็กเราก็จะมองไม่ค่อยเห็นความแตกต่างว่ามันเป็นสี่เหลี่ยม อ่าเราต้องเยอะเลขเยอะๆหน่อยสี่เหลี่ยม อ่ามันหยุดเองนะครับเราเราไม่สามารถจะคุมให้มันเดินต่อนะมัน ถ้าเราไม่เลี้ยวผ้ามันก็จะไม่เป็นสี่เหลี่ยม อ่าสมมติว่าคนเย็บใส่โปรแกรมนี้เข้าไปปุ๊บกำหนดให้หยุดสี่ฝีเข็มหยุดสี่ฝีเข็มหยุดสี่ฝีเข็มหยุดอ่ามันจะเป็นอย่างเงี้ย อ่าหยุดละต้องเลี้ยว หยุดละต้องเลี้ยวหยุดละต้องเลี้ยวหยุดแล้วก็ต้องเลี้ยวเห็นไหมถ้ามีเลี้ยวจะเป็นเส้นตรง อ่าใส่ย้ำก็ปลายผ้าที่มันตัดได้มันจะแน่นขึ้นอ่าพอใส่ย้ำเข้าไปคราวนี้มันจะเริ่มย้ำให้ย้ำให้สี่ฝีเข็ม อ่าเหยียบเลยยังไม่เลี้ยว เนี่ยใส่ย้ำ แต่เพิ่มตัวนี้กดเข้าไปใหม่เอาเพิ่มเป็นเก้าฝีเข็มตัวนี้นะ เอาตอนนี้เราสีฝีเข็มมันสี่เหลี่ยมมันสี่เหลี่ยมมันตัวเล็กเราอยากได้ตัวใหญ่อ่าลูกค้าอยากได้ตัวใหญ่ปุ๊บ กดไปเลย อ่าเก้า เก้าคือเท่ากันหมดนะไม่ทัน อ่าเก้าจบ อ่า เก้าก็จะกว้างขึ้น อ่า ถ้าจะกว้างก็บิดตัวนี้ไปอีกก็บิดทีห่างขึ้นไปอีกมันฝีเข็มมันก็จะห่างขึ้นมันก็จะใหญ่ขึ้น
เราใส่ใจให้บริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งาน มีช่างที่เชี่ยวชาญทำการติดตั้งพร้อมสอนใช้งานให้หน้างาน ลูกค้าที่สนใจสามารถแอดไลน์หรือโทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ สอง แปด หก เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า โดยบริษัทจะตั้งอยู่ ซอยเพชรเกษม ห้าสิบสอง ใกล้ซีคอนบางแค เรามีพนักงานขายและช่างยินดีให้คำแนะนำ เรียกได้ว่ามาที่เดียวครบจบเรื่องงานเย็บและงานรีดเลย